ความเดิมตอนที่แล้ว episode สิบเจ็ด
There's no sign of them.
What happened?
During the attack, Whitman took Sam and they disappeared.
หนึ่งสองสามอ่ะอ้าวชิบหาย มันเห็น ชิบหายแล้ว มีตัวใหญ่ยักษ์ด้วย
All these queens, they're all you, Himiko. First and last. Oh God.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tomb Raider อี พี ที่ สิบแปด นะคะ ทุกคน ใครที่ดูมาถึง อี พี นะ อี พี นี้นะคะ เก่งมาก คุณเก่งมากจริงๆ เพราะมันยาวนานเหลือเกินนะ พี่คิดว่า อี พี นี้น่าจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะคะ เพราะว่ามันขึ้น เอ่อ อี พี ที่แล้วมันขึ้นว่าเราไม่สามารถกลับไปได้แล้วนะ โอเค อยู่ไหนเนี่ย พี่ก็เลยคิดว่ามันน่าจะ น่าจะ อี พี สุดท้าย เดี๋ยว โอเค เรามาผิดทาง ไปต่อกันดีกว่า โอเค ถึงที่เซฟ อัพเกียร์ก่อน มีอะไรให้อัพอีกเปล่า scope อ๋อ ไม่ต้องใช้ก็ได้มั้ง ไม่ได้ใช้ handgun มีอะไรบ้าง handgun ครบแล้วมั้ง ไรเฟิล shotgun ล่ะ นี่ shotgun ยังมีอยู่ เอาไปธนูเหรอ ต้องอัพอันนี้ก่อน โอเค ไม่มีแล้ว โอเค ไปต่อ ไป ได้เวลา บูแหลก แซม ฉันมาแล้ว รอก่อน ทางยาวอย่างนี้ ไม่ดีแน่
No!
No, please!
เอายังไม่ถึงอีกเหรอ
Why are you doing this, Matthias?
เออทำทำงี้ทำไม
Do you think that you're the hero, Lara? Everything I've done, I did to survive. How many lives have you taken to do the same?
เอาวะ
There are no heroes here. Only survivors.
Himiko's dangerous, Matthias! She's angry, she's vengeful, and she has real power!
A mere mortal for a queen? A good trade for our freedom, I'd say.
เออ อุ้ย โอเค ไปยังไงวะ น่าจะทางนี้ โอเค ลุย ไป อุ้ย แวะเก็บของแป๊บ เอ้า ผิด ผิดอัน หน้าขายหน้าเหลือเกิน ลูดไป ลูด ไปข้างๆนี้แหละ หรือเปล่าวะ ถูกปะวะ ฮึบ กด E โอเค เดี๋ยว อ้าว โอเค อุ้ยอุ้ย เกือบหล่น มีอะไรอีกเปล่า ฮึบ กระโดด ไป ขึ้นไป ขึ้นไป กระโดดอีกที มา กระแทก เราช่ำชองแล้ว เรา เรารู้แล้วว่าต้องทำยังไง เป็นไง เป็นไง เอ้า เรา เราไม่รู้แล้ว เราไม่รู้แล้วว่าต้องทำยังไง อ๋อ ฝั่งนู้น โอเค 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 อย่างนี้หรือเปล่า เออ เรา เรารู้แล้วไง เรารู้แล้วว่ามันต้องทำยังไง <laughs> รู้อะไรวะ เอาใหม่ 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 โอเค โอเค ไปต่อ ไปต่อ โอ้ย ไปไหนต่อวะ โอเค ตรงไหนวะเนี่ย ตรงนู้นหรือเปล่า เออ ลูดไปเลย โอ้ กด E แน่นอน กด E แน่นอน ไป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  อะไรอ่ะ ไปไหนอ่ะ ไม่ คือจะโชว์ช่ำไง แต่มันไม่เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ ไป เรา เราแบบ rush เรา rushing เรา rushing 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 เอ้า ทำไมมันหล่นน่ะ คุณพระมีลาวาด้วย เอาใหม่เรา rushing เรา rushing เรา rushing again and again อย่าหยุด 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 กด E ไป พี่คิดว่าเป็นฝั่งนี้มากกว่า โอเค
Lara, watch out! Those bastards are heading your way. We did everything we could to slow them down.
โอเค
Thanks, Reyes. Get to the boat. If I'm not back.
We're not leaving without you.
เอ
We'll be waiting.
อ โอเค เรเยสบอกจะรอ จะรอที่เรือ จะรอที่เรือ จะแบบว่า not go without you not go without you โอเค กระโดด สองที อ้าว อุ้ยอุ้ยฮึบ อึ๊บ เอ้ยแต่มันไม่ได้อ่ะ อุ้ยอุ้ยเกือบหล่นเกือบหล่น โอเคขยับมาหน่อยขยับ หนึ่ง สองฮึบ โอเค ขึ้นไป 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 บางทีเวลารีบมันก็แบบ โอเค อยู่ดีๆเขาก็ให้เราเห็นเส้นทางนะ ตรงนั้นเลยดีกว่า เอา โอเค รูดไป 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 โอเค กระโดด กด E ลงหรือเปล่า เอาให้เราลงหรือเปล่า เอ้ย ไม่ใช่อันนี้ เอาใหม่ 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 ขอดูทางก่อนงั้น ขอดูทางก่อน ลงไปข้างล่างมั้ง ไป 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 โอเค อันนี้ลงมาทางนี้หรือเปล่า ไม่หรอ ลงฮึบโอ้โหเอ้ยโอเคไปไหนต่ออ่ะโอเคตรงนี้มั้งตรงนี้มั้งเกือบลงไปข้างล่างตายอีกรอบแล้วโอเคโอเคยังอัพไม่ได้ save ได้เฉยๆไปต่อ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 เก็บเก็บของเก็บของไปขึ้นแหละขึ้นแหละขึ้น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 ทางไหนดีทางไหนดีไปข้างๆไปข้างๆยังไปได้อยู่ไปได้อยู่ยังปูได้ใหญ่ยังปูได้ใหญ่ฮึบกระโดดอีไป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 โหเราโคตรแบบทรหดอดทนเลยว่ะอุ้ยเราจะไม่เป็นไรใช่ไหมฝั่งนี้หรือเปล่าฮึบเออโอเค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 เออโอเคโอเคโอเคได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ไปอีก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 มันจะถล่มไหมนะไม่หรอก
Oh, great queen, through the trials I have brought you the vessel.
เอาว่ะ เตรียมถ่ายวิญญาณแล้ว
Pour forth and return to this mortal coil.
อุ้ย
Pour forth and be reborn. Pour forth and awaken!
อุ้ยเอออุ้ยไม่ได้ด้วย
Oh God, I have to get to her.
ไปเร็วมันจะกินแซมแล้วมันจะกินแซมแล้วโอเคทำไงอะทำไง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 อ้าวอุ้ยเหี้ยเฮ้ยจะตายเอ้าขอโทษเอาใหม่เอาใหม่เอาเปลี่ยนปืนเป็นนี้ปืนนี้ปืนนี้ดีกว่าปืนนี้ดีกว่าเราต้องเข้าไปอุ๊ยมาอุ๊ยมาอุ๊ยทำไมวะทำไมวะหืมทำไมหือทำไมเออ โอเค ทำไงดีแซม for the Sun Queen for the Sun Queen เหรอหืม เออ อุ๊ย มาดิ เออ ฮึบ เออ อุ๊ย เออ เออ โอเค ยิง โดนยิงไปซะ โดนรัว โอเค <laughs> ยังฟาร์มอยู่อีก ไปไหนต่อ ไปไหนต่อ ขึ้นข้างบนเหรอ เอาไม่ใช่ ไม่ใช่ ผิด ผิด แซมขอโทษ อุ๊ย
Oh, please! Sam!
แซม โอ้ย มันมา ทำไงอะ เออ ทับไป โอเค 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 ขึ้น ขึ้น น่าจะขึ้นนี้ น่าจะขึ้นนี้ โอเค โอ้โห มาเป็นกองทัพ อุ๊ย โดนทับไปแล้ว เออ
You won't stop me, you bastard!
เออ You bastard you bastard มานี่ มานี่ เออ ไม่ ไม่เหรอ เออเออ reload ก่อน reload ก่อน reload ก่อน โอ้ย อุ้ย เอาไป ทำไมมันไม่เคยได้ผลเลยวะ ระเบิดตรงนั้นน่ะ โอ้ย โอเค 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 อุ๊ย มันหมด ขอฟาร์มก่อน ขอฟาร์มก่อน โอ้ย ขอฟาร์มก่อน อุ๊ย มันไม่ให้แล้วเหรอ โอเค อันนี้ก็ได้ โอเค อะไรอ่ะ โอเค มานี่ ฮึบ เอาผิด อุ๊ย อุ๊ย โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ ฮึบ เออ อึ๊บ เออ เออ ฮึบ เออ ไม่ต้องชงต้องใช้ ต้องชงต้องใช้ กระทรงกระสุนอ่ะ อุ๊ย แอบก่อน เดินไปไหนวะ โอเค
No, Matthias! Stop! Don't hurt her!
มันคงไม่ฟังหรอกณจุดจุดนี้อ่ะ โอเค เราต้องทำได้ อุ้ย กระโดด อีโอ้โหเกือบหล่นเนี่ย มันมันสโลว์อ่ะมันสโลว์ให้ทำอะไร โอเค มันอาจจะดูบั๊กนิดหน่อย ยิงอะไรวะ เอามันตีกันเอง ไอตัวใหญ่มาแล้ว เอ้ยไม่ได้ผลเว้ย สวยแล้วกู ทำยังไงดีโอ้ ยิงหลังอุ้ยยิงหลังยิงหลังแน่นอนยิงหลังแน่นอนนะจุดจุด นี้เออหลังแตก อีกรอบอีกรอบไหมน้อง ฮึบฮึบฮึบเออเออหลังแตก อีกรอบอีกรอบอีกรอบอึบฮึบเออยั่วยั่ว อุ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เปล่าเฮ้ย ดี execute อ้าวเกือบไม่ได้ เอ้า โอเค เราเก็บ เออเราเก็บคนเล็กก่อนเราเก็บ ว้าว คนเล็กหมดยังอ่ะ โอเค เออ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยรีโหลดก่อนแป๊บ ฮ่าฮ่าฮ่าอุ๊ย มึง อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮียเฮียกูจะตายกูจะตาย กูตายเลย ไม่เห็นนะไม่เห็นลูกกระจอกเอาใหม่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 เออเรามัน save ให้ว่ะมัน save ให้ อืมยิงนี่ใส่ เอ้ยเอออุ้ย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  โอ้ย โอ้ย อ้าว อือ อุ้ยอุ้ยมันก็ มี execute เช่นกันเหรอโอ้ มา อึ๊บ เออเออไม่น่าไม่น่าได้เลย อืม กด F อีกที ฮึบเอาผิด ผิดไม่เคยกดได้สีเขียวเลย เออ โอเค เออมันก็โดนอะดิมันก็โดนอะดิ นี่เอาไป เอาไป เกลียวกราดกดเกลียวกดเกลียว อือนี่นี่นี่เอาไปเอาไป มา ฮู้ เอาไปอีกทีอุ้ยอุ้ยหัวแตก อือหุย กด F ฮึบเอออีกทีอีกที F F อีกที smash smash E E E ดึงดึงดึงอือหัวแตก เหมือนซอมบี้เลยอ่ะไม่มีตาด้วย โอเค แตกพ่าย ขอเก็บกระสุนหน่อยไม่มีของแล้ว โอเค รอก่อนนะแซมกรีดร้องรอก่อน ถึงแล้ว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  แซม แซมหลังแอนไปแล้ว มาไทอัส อุ้ย เออมึง เอ้ยเอา แล้วแล้ว เออเออเออ กดตัวอะไรกดตัวอะไรกดตัวอะไรอีบมา E E space E กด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  E เออกัดกัดนิ้วหยิบ เออยิงหน้าแตกยิงหน้าแตกเออไม่ใช่หน้าไหล อุ้ย ยิงเร็วมีสองอัน เออเออ มึงตายมึงตาย อุ้ยเท่อะเรามีสองปืน เอาว่าเรามีปืนคู่ ยังไงคิมิโกะยังไง โดนโคมไฟเลย โดนโคมไฟทิ่มแซมยังไงแซมไม่ได้กลายร่างใช่ไหม
Sam. Oh, Sam. Thank God. Oh. Lara. What's happening? I'm here. You're safe now. It's okay. It's okay.
You saved me. I knew you would.
I made you a promise. Let's get you home.
ว่ะ มีแสงจากสวรรค์แล้วเย่โจนากับเรเยสรออยู่ที่เรือว้าโอ้โหอุ้ม แซมมาเลยเหรอ
There's Lara! She's got Sam!
แข็งแรงจริง
She did it.
I think she's going to be okay.
What happened up there?
It's over. We can go now.
มันจบแล้วเราไปได้แล้ว
All right, let's get the hell out of here.
I've been so blind, so naive. For years, I resented my father, doubted him like the rest. But he was right about so much. I just wish I could tell him that now. There are so many mysteries that I once dismissed as mere stories, but the line between our myths and truth is fragile and blurry. I need to find answers. I must understand.
เอาวะสรุปสุดท้ายก็คือยังไม่หยุดจะต้องหาเรื่องราวต่อต่อไปปลดล็อกความสำเร็จ A Survivor is Bomb แล้วก็ Triangle South of Japan
Nice cold mango
Alicia making waffles before her ballet class.
สามเหลี่ยมมังกร
Need anything?
Mm.
Don't rightly know what happened to you on that island, and judging from those wounds and that look in your eyes, I'm guessing I don't want to know. Anyway, we'll be home soon.
วิแผลหายไวด้วย
I'm not going home.
โอ้ว้าว I'm not going home ไปต่อ เรายังจะไปต่ออีกนะ ไม่เข็ด ไม่เข็ด Survivor is born ผู้รอดชีวิตได้เกิดขึ้นแล้ว เย้ แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับซีรีส์ Tomb Raider นะ ของปี สองพันสิบสาม นะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะคะ ถึงจะแบบนานมากแต่ก็ยังติดตามขอบคุณมากๆจริงๆนี่อันนี้ก็คือทีมผู้สร้างนะคะ ก็ถ้าสมมุติว่าใครรู้สึกแบบดูไปนิดหน่อยแล้วแบบเอออยากเล่นเองอะไรอย่างเงี้ยก็ลองซื้อมาเล่นดูนะคะ สนุกมาก มันมีภาคต่อๆไปด้วยนะ แต่พีคไม่แน่ใจว่าจะหยิบมาเล่นไหมหรือยังไงดีนะคะ ค่อยเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกัน ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็เจอกันเกมหน้านะคะ ว่าจะเป็นเกมอะไร บ๊ายบาย บ๊ายบาย เจอกันค่ะ อันนี้เป็นดีไซน์ทีมนี่ เป็นรูปภาพนะ บ๊ายบายครับทุกคน ไปแล้ว